พอเราปลูกเขาไว้ในกระถางนานแล้วว่าเนาะคงจะหมดหมดปุ๋ยหมด,หมดจุลินทรีย์อะไรประมาณนั้นแล้วก็มาเปลี่ยนยังเราจะได้งามกลับขึ้นมางามอีกทีนะคะเ,เพื่อนๆคนเข้ากันดีๆแล้วอ่านี่ลืมเขาพอเราเลี้ยงเขาแล้วเราก็ต้องดูแลเขาเอะเนาะค่ะอยากให้เขาอยู่กับเรานาน,านๆเป็นไม้ไม้ดอกไม้ประดับค่ะ นี่แขนงอ่อนๆมีต้นนี้แก่แล้วด้วยนี่เราต้องให้ความสําคัญกับต้นไม้นี่ค่ะเอาลงไปอย่างนี้เนาะเปลี่ยนดินให้เขาใหม่เนาะนี่การมาผสมดินแต่เช้าเลยวันนี้เพราะเราไม่มีเวลาเราก็ทํางานหลายๆอย่างเนาะการเขียวค่ะสวัสดีจ้าเอาลงไปแล้วก็เอาขี้ดินใส่ค่ะดินล้วนๆนี่แหละใส่ไปเราคอยดูซิว่าเขาจะงามไหม เราก็ตักดินใส่ค่ะลืมเขาพอเราเลี้ยงเขาแล้วเราก็ต้องดูแลเขาอะเนาะคะ่ะอยากให้เขาอยู่กับเรานาน,านๆเป็นไม้ไม้ดอกไม้ประดับค่ะคนนี้เข้ากันดินเรามันจะได้ดินออกมาล้วนซนะุยเนาะดินในกระถางนี่เราก็เอาไปตากแดดค่ะไม่ได้ทิ้งเนาะนี่กระถางใหม่แล้วแล้วก็ดินปลูกต้นไม้เขาบอกว่าคนที่เขาขายให้เราเขาบอกว่ากันลานแล้ว แล้วก็เอาซื้อแตงเราจะได้งามกลับขึ้นมางามอีกทีนะคะเ,เพื่อนๆคนเข้ากันดีๆแล้วอนี่ลืมเขาพอเราเลี้ยงเขาแล้วเราก็ต้องดูแลเขาเอะเนาะค่ะอยากให้เขาอยู่กับเรานานๆเป็นไม้ไม้ดอกไม้ประดับค่ะเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้มีเวลาดูเขาเขาก็จะไม่งามเขาล้างเรยเลยค่ะเห็นไหมแต่ก่อนนี้เขางามนะสนีจันแดงอ่ะแต่ก่อนนี้เขาจะงามออกมะพร้าวมาผสมสิคะตอนนี้ได้ให้มันล้วนซุยเพราะสนีจันแดงหลายๆต้นค่ะต้นไม้หลายๆต้นต้องการที่จะต้องเปลี่ยนดินให้เขานะคะเอาลงไปแล้วก็เอาขี้ดินใส่ดินล้วนๆน,นี่แหละใส่ไปเราคอยดูสิว่าเขาจะงามไหมเนาะแล้วก็ตักดินใส่ค่ะ เพื่อความสวยงามประดับประดาบ้านเรือนพอได้ดูเกิดชื่นงาในอยู่นะคะเพื่อนเพื่อความสวยงามประดับประดาบ้านเรือนพอได้ดูเกิดชื่นงานอยู่นะคะเพื่อนเพื่อความสวยงามประดับประดาบ้านเรือนพอได้ดูเกิดชื่นงานอยู่นะคะเพื่อนนี่ ผสมปุ๋ยมะพร้าวลงไปเนาะนี่นี่เขาลืมเขาพอเราเลี้ยงเขาแล้วเราก็ต้องดูแลเขาอะเนาะค่ะอยากให้เขาอยู่กับเรานานๆเป็นไม้ไม้ดอกไม้ประดับค่ะมียอดอ่อนด้วยแต่มีแขนงอน่อนทำต่ออีกต่อได้อีกได้อีกระถางหนึ่งเนาะนี่ค่ะต่อเขาได้อีกระถางหนึ่งเพื่อนๆเพราะเรา ปลูกเขาไว้ในกระถางนานแล้วว่าเนอะคงจะหมดหมดปุ๋ยหมดจุลินทรีย์อะไรประมาณนั้นแล้วก็มาเปลี่ยนเพราะเราปลูกเขาไว้ในกระถางนานแล้วว่าเนอะคงจะหมดหมดปุ๋ยหมดจุลินทรีย์อะไรประมาณนั้นแล้วก็มาเปลี่ยนดอกมะพร้าวมาผสมสิคะตอนนี้ได้ให้มันล้วนซุยเพราะเสถียรจันแดงหลายๆต้นค่ะต้นไม้หลายๆต้นต้องการที่จะต้องเปลี่ยนดินให้เขานะคะของการเขียวค่ะ สวัสดีจ้าออมะพร้าวมาผสมสิคะตอนนี้ได้ให้มันล้วนซุยเพราะเสถียจันแดงหลายๆต้นคะ่ะต้นไม้หลายๆต้นต้องการที่จะต้องเปลี่ยนดินให้เขานะคะนี่นี่เขา้ก็ดินดปลูกต้นไม้เขาบอกว่าคนที่เขาขายให้เราเขาบอกว่ากันลานแล้วนะแล้วก็เอาซื้อตังเราจะได้งามกลับขึ้นมางามอีกที นะคะเพื่อนเพื่อนคนเข้ากันดีๆแล้วอ่านี่พอเราปลูกเขาไว้ในกระถางนานแล้วว่ะเนาะคงจะหมดหมดปุ๋ยหมดจุลินทรีย์อะไรประมาณนั้นแล้วก็มาเปลี่ยนของการเขียวค่ะสวัสดีจ้าคลิปนี้ก็แค่นี้แล้วค่ะเนาะขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมนะคะเรา เปลี Middle ่ยนดินต้นไม้ให้สวยงามบรรยายนโดยสมียอดอ่อนด้วยจะมีแะนงอ่อนทําต่ออีกต่อได้อีกได้อีกกระถางหนึ่งเนาะนี่ค่ะต่อเขาได้อีกกระถางหนึ่งเพื่อนเราก็จะตักขี้ดินใส่ที่เราคนไว้อะเนาะตักดินใส่กระถางค่ะให้มันล้วนซุยนีจันเดกเราก็จะตักขี้ดินใส่ที่เราคนไว้เนาะตักดินใส่กระถางค่ะ ให้มันล้วนซุยนีนจันแดงเราจะได้งามกลับขึ้นมางามอีกทีนะคะเพื่อนๆคนเข้ากันดีๆแล้วอ่นี่เนาะเพราะว่าเราไม่ได้มีเวลาดูเขาเขาก็จะไม่งามเขาล้างเลยเลยค่ะเห็นไหมแต่ก,ก่อนนี้เขางามเสน,จ,นจันแดงอะ่ะแต่ก่อนนี้เขาจะงามมากเลยถอนขึ้นมาเห็นไหมคะเพราะว่า เราไม่มีเวลาได้ดูแลเขาเราปล่อยเขาตามมีตามเกิดเห็นไหมลืมเขาพอเราเลี้ยงเขาแล้วเราก็ต้องดูแลเขาอะเนาะคะ่ะอยากให้เขาอยู่กับเรานานๆเป็นไม้ไม้ดอกไม้ประดับค่ะดอกม,าพามะพร้าวมาผสมสิคะตอนนี้ได้ให้มันล้วนซุยเพราะเสดจันแดงหลายๆต้นค่ะต้นไม้หลายๆต้นต้องการที่จะต้องเปลี่ยนดินให้เขานะคะเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้มีเวลาดูเขาเขาก็จะไม่งามเขาล้างเล,เลยค่ะเห็นไหมแต่ก่อนนี้เขางามสนีจันแดงอ่ะแต่ก่อนนี้เขาจะงามยังไม่ให้เขาแล้วเอาฟองน้ํารองค่ะเอาฟองน้ํารองมากเลยถอนขึ้นมาเห็นไหมคะเพราะว่าเราไม่มีเวลาได้ดูแลเขาเราปล่อยเขาตามมีตามเกิดเห็นไหมแล้วก็ดินดินปลูกต้นไม้เขาบอกว่าคนที่เขาขายให้เราเขาบอกว่ากันรานแล้ว แล้วก็เอาซื้อกเปลี่ยนดินให้เขาใหม่เนาะนี่การมาผสมดินแต่เช้าเลยวันนี้เพราะเราไม่มีเวลาเราก็ทํางานหลายๆอย่างเนาะคลิปนี้ก็แค่นี้ละคะ่ะเนาะขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมนะคะเราเปลี่ยนดินต้นไม้ให้สวยงามบรรยาย,ยสุนคลิปนี้ก็แค่นี้ละคะ่ะเนาะขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมนะคะเรา เปลี่ยนดินต้นไม้ให้สวยงามบรรยายโดยสูงถ้าเรามีต้นไม้ไม้บอกไม้ประดับคัะนี่ค่ะเราก็ตักที่ดินใส่เนาะตักใส่เข้าไปดินล้วนที่เราผสมไว้แล้วนะคะเพื่อนถ้าเรามีต้นไม้ไม้บลอกไม้ประดับรับน,นี่ค่ะเราก็ตักที่ดินใส่เนาะตักใส่เข้าไปดินล้วนที่เราผสมไว้แล้วนะคะเพื่อนคนนี้เข้ากันดินเรามันจะได้ดินออกมาล้วนสวยเนาะ ดินในกระถางนี่เราก็เอาไปตากแดดค่ะไม่ได้ทิ้งเนาะนีกระถางใหม่เรามากเลยถอนขึ้นมาเห็นไหมคะเพราะว่าเราไม่มีเวลาได้ดูแลเขาเราปล่อยเขาตามมีตามเกิดเห็นไหมเองเราจะได้งามกลับขึ้นมางามอีกทีนะคะเพื่อนๆคนเข้ากันดีๆแล้วอ่านี่นี่ นี่เขาเยรียมให้เขาแล้วเอาฟองน้ํารองค่ะเอาฟองน้ํารองตักดินใส่นะคะของการเขียวค่ะสวัสดีจ้าเยรียมให้เขาแล้วเอาฟองน้ํารองค่ะเอาฟองน้ํารองแล้วก็ดินปลูกต้นไม้เขาบอกว่าคนที่เขาขายให้เราเขาบอกว่ากันราแล้วเนาะแล้วก็เอาซื้อ ลืมเขาพอเราเลี้ยงเขาแล้วเราก็ต้องดูแลเขาอะเนาะคะ่ะอยากให้เขาอยู่กับเรานาน,านๆเป็นไม้ไม้ดอกไม้ประดับค่ะมากเลยถอนขึ้นมาเห็นไหมคะเพราะว่าเราไม่มีเวลาได้ดูแลเขาเราปล่อยเขาตามมีตามเกิดเห็นไหมนี่ผสมปุ๋ยมะพร้าวลงไปเนะเา,า,า,าะดอกมะพร้าวมาผสมสิคะตอนนี้ได้ให้มันล้วนซุย พราเสด็จจันแดงหลายๆต้นค่ะต้นไม้หลายๆต้นต้องการที่จะต้องเปลี่ยนดินให้เขานะคะเราก็จะตักขี้ดินใส่ที่เราคนไว้อเนาะตักดินใส่กระถางค่ะให้มันล่วนซุยนียจันเดกคลิปนี้ก็แค่นี้แล้วค่ะเนาะขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมนะคะเราเปลี่ยนดินต้นไม้ให้สวยงามบรรยายโดยสุขเอาลงไปแล้วก็เอาขี้ดินใส่ค่ะดินล้วนนี้แหละ ใส่ไปเราคอยดูซิว่าเขาจะงามไหมเนาะเราก็ตักดินใส่ค่ะตักดินใส่นะคะคนนี้เข้ากันดินเรามันจะได้ดินออกมาล้วนสวยนะุยเนาะดินในกระถางนี่เราก็เอาไปตักแดดค่ะไม่ได้ทิ้งเนาะนี่กระถางใหม่แล้วแล้วก็ดินอินปลูกต้นไม้เขาบอกว่าคนที่เขาขายให้เราเขาบอกว่ากันลาแล้ว แล้วก็เอาซื้อัเราก็จะตักที่ดินใส่ที่เราคนไว้อะเนาะตักดินใส่กระถางค่ะ